เดี๋ยวกันนะเฒ่าข่อยซิมมึงกันเด้อ
อืม
รสชาติ อืม
แซ่บ
ครบรสเลย
บ่
อืมเอาน้ำกินมาใส่น้ำกินมาใส่
อ่ะเออเออเออแม่นมีมีอยู่ขนมจีนนี่
มาได้กินน้ำกินรอบดึกพี่น้อง เป็นขายของไหม
ใส่อีกเฒ่าใส่อีก อืมขนมจีนเส้นน้อยมันตาแซ่บเนาะเฒ่าเนาะ
เออจังซี่มัน
ผมมักกินเส้นน้อยๆจั่งซี้ล่ะ
จังซี่มันจะไข่เข่า
อืมแม่นเข้า
อืม
เนื้อเข้าหนัง
อืม
อืม
คือ พ่อตอนเป็นเด็กน้อยเนาะ
อืม
อยู่บ้าน
แม่น เออ
ตอน
กินหยังก็แซ่บดีแต่กี้
แมน
อืม
มันหลายคนนะ
รู้สึกว่า อืม
หลายคนมวน ต่างผู้นั้นสาวผู้แน่ผู้นี้สาวแน่
แม่น
จังซี่
แซ่บหลาย
เว้านัวหัวม่วนกันมันอบอุ่น
อืม
ตอนนี้มาอยู่ ชานเมืองปริมณฑล อืมอยู่ปริมณฑลนี่ มาค้ามาขาย ค้าขายมาแล้วก็มากินจังซี่ล่ะ รอบดึก
เดี๋ยวกินก่อน อืม อืมแซ่บบ่เฒ่า
แซ่บแซ่บ
นี่
อืม อืม เป็นไง
อืมแซ่บค่ะแซ่บ
ผักกับ
ผักกับน้ำ
อืม
เราบ่ค่อยมีเวลามานั่งกินจั่งซี้นำกันเนาะ
แม่นเพราะว่าได้เฮ็ดกิน
ยามมื้อเช้ากัน ออกไปเฮ็ดงานกินไผกินมัน
สอบฟ้าว
อืม
ก่อนน้ำเวลา
ยามมื้อแลงก็กินไผกินมันแล้วก็มา
อืม
บ่ค่อยได้เฮ็ด นอกจากสิวันหยุด
แต่ตาบ่กินเนาะคืนดอก
หมุนๆเดี๋ยวเฒ่าหมุนๆอืมเอาหลายปานใดเนี่ย
<laughs> เคยใส่แต่มือ
อืม
บ่ค่อยใส่ซ้อน
อืม มันสมัยก่อนติเจ้า
อืม
สมัยแต่กี้มันใส่มือเด้ ใส่มือก็ต้องมีน้ำตั้งข้าง
ขนาด อืม
ไว้ท่าล้างมือ
อืมผักกาดขาว โอ้ยแซ่บแล้วล่ะ เป็นน้ำหิวบ่ฮึ <laughs> หรือว่าคนตำมีฝีมือ
นี่มันคนตำมีฝีมือ มันหิวนำหั่นล่ะ กินมาแต่โดนแล้วเนาะ
อืม
หิว
อืมก็ท้าไป
อืม
โดนๆให้กินจังซี่
ทุกมื้อก็กินมาแต่ตลาดเนาะ
อืม
อืมมันกินหยังก็หิวตั่ว มันสิตำแล้ว
อืม กุ้งเต้นเนาะ
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ